ตัดเกรดหลังเกมบาซ่าโกงตายด้วยหัวใจนักสู้ สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับตัดเกรดหลังเกมวันนี้เป็นเกมที่ผมแม่งโคตรสะใจเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยโดนนำไปก่อนถึง2ประตูครับและเราก็พลิกกลับมาชนะได้ครับไปดูที่11ผู้เล่นตัวจริงนะครับผู้รักษาประตูครับมาร์คอังแดร์แทสเตเกนครับเซนเตอร์แบ็กครับใช้คริสเตนเซนยืนคู่กับชูนสกุนเด้ครับแบ็กขวาแน่นอนครับจูเอากันเซโลแบ็กซ้ายเป็นมาร์กอสอลอนโซครับสามประสานแดนกลางครับโรเมลครับเดยองและกุนโดกันครับสามประสานแดนหน้าเป็นเฟอร์รันตอเลสเลวานและจูเอาเฟลิกครับต้องบอกงี้ครับว่าโอ้โหรูปเกมตอนแรกนะ10นาทีแรกเนี่ยแทบจะเจาะเขาไม่ได้เลยเราเซตบอลครองบอลแต่ว่าเซลต้าเนี่ยตั้งรับได้ดีเซลต้าเนี่ยมีโอกาสทักทายก่อนด้วยซ้ำนะครับก็จากไอโกอัสปาร์ครับก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวอันตรายที่เราต้องระมัดระวังเขาอยู่แล้วครับและในนาทีที่18ครับก็โดนครับจากลูกยิงของราเซนนะที่หลุดเข้ามายิงแบบโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นความผิดพลาดของเราที่สกัดบอลไม่ขาดจนทำให้เขาเนี่ยลำเลียงบอลขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มาถึงการยิงประตูเนี่ยลูกนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันยิงดีด้วยทำให้สเตเกนเนี่ยก็หมดสิทธิ์เซฟแหละครับต่อมาครับนาทีที่22ครับกุนโดกันครับจ่ายให้จูอัลเฟลิกครับมีพื้นที่นะครับแล้วก็ได้ลองยิงครับแต่ก็ออกไปไกลครับนาทีที่27ครับโอ้โห Frenkie de Jong ครับยกบอลให้จูอัลเฟลิกครับมีโอกาสอีกแล้วครับเซลต้านะครับเข้าสกัดพลาดนะแต่มันก็เป็นการทำลายจังหวะการยิงของเฟลิกเช่นกันครับทำให้เฟลิกเนี่ยเสียจังหวะยิงครับแล้วก็โกเซลต้าเนี่ยก็ออกมาเซฟได้ครับนาทีที่35ครับคริสเตนเซนครับเหลืองครับจากจังหวะที่ต้องกอดรัดฟัดเหวี่ยงครับลังเขาไว้ครับกลัวเซลต้าจะหลุดนะแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นใบเหลืองที่คุ้มเพราะว่าหลุดไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะโดนอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็นาทีที่35ครับก็เปลี่ยนเลยครับเอากาบีครับลงมาแทนเดยองนะเพราะว่าเดยองวันนี้เนี่ยมีต้นเกมครับที่แบบโดนล้มทับขาครับแล้วก็แสดงอาการแหละครับว่าเจ็บต้องเปลี่ยนออกครับนาทีที่38ครับกาบีโดนเหลืองอันนี้ไม่คุ้มแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหลืองจากการล้างเหมือนกันเลยแต่เป็นเพราะว่าเขาเสียบอลแล้วเขาก็รีบกอดรัดฟัดเหวี่ยงไว้ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่แบบน่าจะตัดเกมสักเท่าไหร่แล้วก็ตัดแบบนี้ก็ต้องโดนเหลืองแหละครับนาทีที่40โอ้โหสเตเกนครับเซฟลูกโมงแบบโคตรเอาแล้วก็จังหวะ2เนี่ยจังหวะซ้ำของเขาเนี่ยก็คือโดนโรเมลบล็อกไว้นะครับแล้วก็เขาก็ยิงออกไปเองนะครับจบครึ่งแรกครับต้องบอกงี้ครับว่าเราเนี่ยครองบอลได้ดีเลยเล่นกันได้ดีแต่ คือพื้นที่สุดท้ายในครึ่งเวลาแรกครับทำกันได้ไม่ดีเลยต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าเกมก่อนหรือ2เกมที่ยิง5ประตูเนี่ยโอ้โหรูปแบบการเข้าทำหลากหลายเหลือเกินแทงช่องยกบอลมีหลากหลายครับแต่วันนี้เนี่ยโอ้โหตื้อๆตันๆครับบวกกับเซลต้าเขาก็แพ็กเกมรับได้แน่นด้วยแหละครับมาที่ครึ่งเวลาหลังครับชาบีครับเลือกเปลี่ยนครับเอาโรนัลด์ อาราโคลงครับยามาลงครับแล้วก็เอาอลอนโซกับโรเมลออกแล้วปรับแผนเป็น 3-4-3 ครับเอากานเซโลเนี่ยมายืนเป็นกองกลางครับแล้วก็ให้ยามาลเนี่ยถ่างออกไปเป็นปีกเนาะนาทีที่56ครับโรนัลด์ อาราโคครับลองส่องไกลครับแต่ก็ลูกนี้คือมันยิงไกลยิงแรงนะแต่ก็โกเซฟไว้ได้ครับนาทีที่60ครับเปลี่ยนครับเบลเด้ครับแทนคิดเตนเซ่นครับที่มีใบเหลืองก่อนหน้านี้นะก็คือรูปเกมในครึ่งเวลาหลังต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราเนี่ยพยายาม press เซลตาบีโก้ครับแล้วเซลตาเนี่ยเล่นดีนะแก้ press ได้แบบโอ้โหโอเคเลยแต่แค่ว่าการเข้ามาในพื้นที่สุดท้ายของเขาอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนักครับนาทีที่63ครับมีจังหวะที่เฟอร์รันครับหลุดได้ไปลองส่องครับเลือกยิงซ้ายครับแต่ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้เนี่ยผมว่าสำหรับผมว่าเฟอร์รันควรทำได้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าโอกาสที่เซลตาเขาจะพลาดให้เราอ่ะมันมีน้อยมากครับในเกมวันนี้นะต่อมาครับโอกาสอีกครั้งของเฟอร์รันครับนาทีที่65ครับชิงบอล 1-2 แล้วก็หลุดเข้าไปได้ยิงครับแต่ก็ยิงไม่ตรงกรอบครับนาทีที่71ครับส่งราฟินญาลงมาแทนเฟอร์รันตอเรสครับนาทีที่75ครับโอ้โห0-2ครับก็คือจริงๆอ่ะผมแบบแทบจะหมดหวังอ่ะเพราะว่าโอ้โหบอลสวนกลับอีกแล้วครับแล้วก็แน่นอนครับไอโกอาสปาร์ครับแทงทีเดียวหลุดยกแผงเลยแล้วเขาก็ยิงไม่เหลือครับลูกนี้ต้องชื่นชมเขานะเพราะว่าเขาก็แบบโอ้โหแทงได้ดีอ่ะการขึ้นลำเลียงบอลการวิ่งช่องถือว่าโอเคเลย perfect สำหรับพวกเขาเลยแล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็เหมือนชะล่าใจแล้วแหละเขาก็เปลี่ยนเอาพวกไออาสปาร์อะไรเนี่ยออกหมดแต่รูปเกมครับคือบาซ่ามันยังไม่ถอดใจผมเป็นคนดูนะผมเริ่ม ไม่น่ากลับมาได้แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีวี่แววที่จะเจาะเขาเข้าเลยต่อมาครับนาทีที่80ครับโอ้โหเลวานครับ ความหวังที่มันมีน้อยนิดของผมเนี่ยมันจุดประกายขึ้นมาเลยลูกนี้ครับเราไล่ตามมัน1-2ครับบอลยกของเฟลิกครับให้เลวานวิ่งช่องไปกระโดดแล้วก็กระดกบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูไปครับแบบข้างเท้าด้านนอกนะแบบตบอะนี่แหละครับโอ้โหเหมือนโลโก้บุนเดสลีกาเลยสวยงามมากครับนาทีที่85ครับต้องบอกเลยครับว่ากูยังไม่ตายนะครับโอ้โหตีเสมอครับราฟินญาครับแทงบอลให้จูเอากานเซโลวิ่งสุดเส้นนะครับ cut back กลับมาแล้วเจอเลวานครับแปเข้าไปครับลูกนี้คือแบบโอ้ผม จากที่แบบมันลิบหลี่กลับมาคิดว่าเราน่าจะชนะได้ อันนี้ไม่ได้คิดเพราะว่าเรารู้สกอร์อยู่แล้วนะ แต่เพราะว่าโมเมนตัมของทีมบวกกับว่าสภาพจิตใจของเซลตาบิโก้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ นาทีที่ 88 ครับ ก็แน่นอนครับว่าโคตรสุดครับ กาบีครับเห็นว่ากาเซโลเนี่ยกำลังจะวิ่งแล้วนะครับ แล้วก็เลยเปิดไปกาเซโลเนี่ยวิ่งสอดมาแล้วก็จิ้มบอลเข้าไปแล้วกลับมานำ3-2ครับ เรียกได้ว่าสนุกโคตรโคตรครับ โอ้โห มันโกงความตายแล้วก็มี passion ครับ โอ้โห โดยเฉพาะชูเอากาเซโลนะ แบบมันสะใจตั้งแต่มัน assist แล้วอ่ะ ก็สนุกมากครับสำหรับเกมวันนี้ครับ เราเนี่ย โอ้โห โอเค มันมีข้อผิดพลาดเนาะ แต่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาชนะได้ 1 คือแรงใจครับ 2 ที่ต้องชมคือมาร์คอังแดร์แทสเตเกนครับ วันนี้เหนียวมาก ถ้าไม่ได้เขานะ เราโดนนำไป 3-4 ลูกแล้วแหละ ครึ่งเวลาหลังเนี่ยผมให้ 8 เต็ม 10 เลย เพราะว่าโอ้โห ความสนุกความเร้าใจเนี่ยมันสุดยอดจริงๆครับ ถึงแม้ว่าเราจะแบบวิ่ง press เขาแบบไล่บอลไม่จนอ่ะ แต่พอโมเมนตัมมันกลับมาหาเรา เราทำมันได้ดีครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงคิดเหมือนผมไหมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias.